เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน ไปกันเลย พูดจบก็เจอแมทนี่แหละ สิ่งที่เราต้องการครับ เกมนี้มี Maive Shadow Song แล้วก็ Kael'thas นะครับ Maive เนี่ยเราสามารถที่จะล็อก minion เอาไว้ได้หนึ่งตัว แล้วพอผ่านไปสาม turn มันก็จะขึ้นมือเราพร้อมกับบวกสอง สองนะ เมื่อก่อนมันจะแค่สอง turn แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นสาม แล้วก็เจ้านี่เคลทัสก็ทุกครั้งที่ซื้อ minion ตัวที่สามตัวนั้นจะบวกสอง สองนะครับ ผมเอา Maive ดีกว่า จริงๆมันก็ไม่ค่อยเยี่ยมเท่าไหร่แต่ก็ได้ มันเหมือนกับจ่ายหนึ่งซื้อ minion นั่นแหละ แต่ว่าเรากว่าเราจะได้นี่นะสิ มันจะนานหน่อย มา ไหนดูซิว่าจะแน่กันแค่ไหน
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว
โอเค
พร้อมจะเริ่มหรือยัง
พร้อมครับ เดี๋ยวผม จะต้องหยิบตัวนี้มาก่อนอยู่แล้ว คำถามคือจะ freeze ไว้ไหม
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่
freeze ไว้ก็ได้ เพราะตาหน้าเป็นไปได้สูงมากที่ว่าผมจะใช้ความสามารถไง เพราะฉะนั้นผมอยากได้ตัวที่มั่นใจมาก่อนหนึ่งตัว ตัวก็ไม่ได้แย่ด้วยเลยเนาะ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ครับผม ผมจะสู้ให้สนุกสุดๆไปเลยครับ เสมอกัน โอเค ไหนดูสิ อีกตัวหนึ่งที่ผุดมาเป็นเมอร์ล็อกนะ
เดือดเลย
หยิบเจ้านี่ครับ แล้วก็โยนลงไป พร้อมกับใช้ความสามารถจะล็อกอะไรไว้ดี จะล็อกเมอร์ล็อกหรือมังกร แต่กว่าจะได้ทั้งสามตา ผมว่าล็อกเมอร์ล็อกน่าจะดีกว่า โอเค ล็อกเอาไว้ เหมือนฝากธนาคารไว้ก่อนเลยเนาะ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา <laughs> ฝากไว้ก่อน ตามนั้นไป
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้า
เชียร์เก่ง บอบอ่ะเขาเชียร์เก่งเก่ง อืม โอเคเลยใช่ไหม โอเค
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ตอนนี้ก็แน่นอนครับ แต่จริงๆเราเล่นอย่างนั้นได้ ปึ้งปัง ปึ๊บปั๊บ เออเล่นอย่างนั้นได้ เอาไหม ซื้อสาม ซื้อสาม ปึ้ง โยนลงไป เพื่อทำให้การอัพดาวมันน้อยลงครับ เราอัพไปเลยขายแล้วก็ ล็อกไว้อีกตัว เพราะว่าบอร์ดเรามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่ำเกินไปด้วย แล้วเราล็อกตัวเดียวกัน ดีไม่นี่อาจจะรวมทองได้ เก็บมาล็อกเอาไว้ก่อน เรียกว่า save เอาไว้ครับ เดี๋ยวเอาไว้รวมตัวที่กำลังจะมาในตาหน้าแอบ ตาหน้าหน้าสิเนาะมันอีกจบตานี้อีกตาหนึ่ง จะพยายามใช้ความสามารถทุกตานะ จะพยายาม
กำลังไปได้สวยเลยนะ
เขามีเกิดใหม่ด้วยเขาเลยเหนือกว่า เพราะฉะนั้นต้องตีตัวขวาให้ได้ อืมแค่นั้นก็โอเคละ เพราะว่าการทำให้ตัวให้มีแบบตัวที่มี ดี วาย Shield ด้วยตัวเองอยู่แล้วมีเกิดใหม่เนี่ยมีคืนชีพอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบแข็งแกร่งในช่วงต้นอยู่แล้วอ่ะ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ว่าอย่า กบคู่เหรอ สนอย่างแรงเลยครับ กบคู่นี่สนสน มาไวไว จัดมาสิครับ
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อยู่ๆก็มีสามคู่ <laughs> ชีวิตอยู่ๆก็มีแบบสามคู่ ไอตัวที่ล็อกนี่ผมนับด้วยนะ ฝากบ๊อบไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา บอร์ดไม่ได้น่าเกลียดเลยเดี๋ยวตาหน้าเราสามารถที่จะ หยิบตัว ผมอาจจะยังไม่อัพดาวก็ได้แต่ดูก่อนว่าได้ตัวอะไร ถ้าได้ตัวดีๆก็ อาจจะไม่อัพ คือถ้าโผล่ตัวดีโผล่มา แต่ถ้ากบโผล่มา ผมอาจจะคิดว่าอัพดีไหมนะ อาจจะแค่ล็อกกบเอาไว้ อ่า ล็อกกบเอาไว้ก็ได้ นั่นก็เป็นอีกวิธีดีอันหนึ่งเลย ล็อกไว้ก่อน
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
เชียร์มาเลย ตอนนี้ minion กลายเป็น minion ผสมมันละอ่าเขาก็มีกบเหมือนกัน แต่กบเขาไม่ตายครับนั่นหมายความว่าการ buff ของเจ้านี้ก็จะยังไม่ได้ใช้งานนั่นเอง ของเราก็เช่นกันครับ ไม่มีตาย อย่าเพิ่งไปตีกบเขาฆ่าเจ้านี้ก่อนแล้วค่อยฆ่ากบจะดีมาก คุ้มกว่า ปึ๊บ ได้หมดแหละ นี่คือน่าจะลดดาวได้ประมาณนึงนะ การจะตีให้ perfect ด่านเมื่อกี้ยาก ยากมาก
ข้ามีหนังสือใหม่ๆมาให้เลือก
ไว้ยะนั่นไงเราได้จริงๆด้วย อืมเป็นไปตามที่คาดการเอาไว้แต่เราเจอศพอย่างนี้ไม่อัพดาวก็เห็นทีจะไม่ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ refresh ครับ เมื่อลอกอีกตัวหนึ่งนั่นรวมทองเลยนะนั่นรวมทองเลยนะ เดี๋ยวตาหน้ากบผมก็จะมาผมรวมทองได้จริงๆนะเนี่ย ให้ยะ ไม่ธรรมดาจริงๆก็ต้องฟีดไว้ครับ เพราะว่าตาหน้าอีกตัวหนึ่งมันจะขึ้นมือผม เราล็อกกบเอาไว้แล้วเดี๋ยวดีไม่ดีจบ ตานี้จะอัพอัพดาวเก็บไว้ก่อนก็ได้รอให้ตาไหนที่แบบว่ากบมันกำลังจะขึ้นมือเราแล้วอะเราค่อยนั่น แต่ตาหน้ากบมันขึ้นมือเราแล้วนะ อืม งั้นเล่นกบเพื่อเอาทองมาก่อนสักหน่อยก็ได้
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ว่าได้เป็นตัวอะไร แต่ถ้าเป็นไปได้ผมว่าอยากให้บ๊อบมันโชว์ อะไรขึ้นมาเพิ่มเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถใช้ความการบัฟกบให้มันดีแบบนี้นิดนึง คือมันต้องมีกบไง ไม่ใช่ผมผมไม่ได้พูดถึงกบนี่นะผมหมายถึงเมอร์ล็อกนะที่พูดว่ากบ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 ผมหมายถึงเมอร์ล็อกนะผมไม่ได้หมายถึงไอ้
เมื่อกี้สุดยอด
ไอ้ตัวนี้นะ
กดดันต่อไปนะ
stat มันสูงดีด้วย มีอีกวิธีหนึ่ง เรา buff กันเองครับ เราอัพดาวไปเลยแบบไม่กลัวสื่อเราก็ล็อกมันไว้ แหมจะดีจริงหรือเปล่านี่ ในเมื่อกบมันไม่มีอะไรผมเอาตัว stat สูงขึ้นหน้าไว้ก่อนดีกว่าเพื่อเถียงกับเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้น่าจะแบบมีตัวที่แข็งแกร่งเอาการอยู่ ขอแค่ล็อกเอาไว้อะมันก็จะขอแค่ freeze เอาไว้มันก็เก่งขึ้น น่ากลัว เรามีพร้อมรวมทองอยู่เยอะแยะ อาจจะได้นี่ก็ได้นะบารอนนะอาจจะได้บารอน ถ้าได้บารอนนี่ยอดเยี่ยมเลย กระเทียมดองเลยครับ ทำไมต้องกระเทียมดอง กระเทียมดองมันยอดเยี่ยมขนาดนั้นจริงๆเหรอ บางทีไอ้คำที่เราใช้พูดติดติดกันอย่างเงี้ยมันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนพูดคนแรกแล้วเหตุผลของการพูดคืออะไร เออ หลายอย่างจริงๆเลย ยอดเยี่ยมกระเทียมดองคืออะไร ยอดเยี่ยมเข้าใจมันเยี่ยมแหละเรากำลังจะชมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเรากำลังจะอุทานอะไรที่มันแบบเยี่ยม กระเทียมดองของกิน กระเทียมดองมันก็ไม่ได้เยี่ยมขนาดนั้นด้วย <laughs> หรือว่าความชอบของบุคคลส่วนบุคคลเนาะเราก็ไม่รู้นี่
เจ้าพลิกสถานการณ์ได้แน่
เนาะ อย่าเพิ่งฆ่าผมนะอืม ไม่แปลกใจที่เขาชนะหลายคนเลยเนี่ย stat เขานี่ ไอ้เจ้าไฮยีน่านี่มันสูงดีจริงๆเลย ตีขวา แม่ ตีขวาหรือซ้ายก็ไม่ต่างกัน เอ๊ะ ต้องตีกลางสิ <laughs> จะไปตีตัวอื่นทำไม แหม แต่ไม่เป็นไรเราอยู่สี่ดาวแล้ว ผมก็โอเค ทีนี้ก็หา
แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
หาอะไรมาใช้ดี กบไหม เจ้าพวกกบ จะทันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย แต่เอามาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายเลย เอามาสามตัวเลย แล้วก็ต้องมี space on board ขายพวกทอนพวกนั้นไป ย่า มาคอไงล่ะ มาคอนี่ดีจริง กบยังก่อน ล็อกมาคอไว้ไหม แต่ว่ามันจะช้าเกินไปไง ผมอยากรีบใช้เขาเหมือนกันนะ แต่ถ้าล็อกไว้ก็ ใช้เงินที่คุ้มที่สุดไง คือแบบรอวันที่เธอจะเธอจะมาอย่างนี้เหรอ ลองดูก็ได้ มันไม่ได้หมายความว่าผมจะเล่น อ่า กบกระโดดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ตอนนี้เมอร์ล็อกก็ไม่น่าเกลียดเลย เดี๋ยวตาหน้าผมจะรวมทอง ตาต่อไปผมจะรวมทองเหมือนกัน ผมสามารถอัพดาวหาหกดาวได้ เออ เดี๋ยวค่อยลองจากตรงนั้นก็ได้
ข้าเคยเสิร์ฟเครื่อง
ลูกศรชี้ขึ้นแบบ
เย็นไนท์ด้วย
เตรียมพร้อมเลย
น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
จะขึ้นแล้วนะ
คามือเขาเลย
จะขึ้นแล้วนะ จะขึ้นแล้วนะ
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้า
เชียร์อยู่ผมแพ้เหรอเนี่ย เจ้านี่สิ สมบูรณ์ดีจริงๆเลยนะ อบเลยหนึ่งอบ เราก็อบเหมือนกัน อบ เราต้องชิงฆ่า เจ้าตัวบัฟก่อนอะถ้าเราเก็บไอ้ตัวลูกเอาไว้เนี่ย เอ้ย เก็บไอ้ตัวบัฟเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวไอ้ไฮยีน่ามันจะโตเกิน เกินความจำเป็นไง เนี่ย ไอ้ ไอ้หนึ่งสี่ทั้งหลายที่ฆ่ามันก่อนสิ โอ้โห หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ เออ นั่นแหละตีมาหลอกเรา ตีมาหลอกเรา แล้วก็เสมอ ต้องอย่างนี้สิ มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าจะคิดกันออก <laughs> แบบเฮ้ยต้องตีตัวนั้นนี่หว่า อะไรเงี้ย
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ ผมดาวไปเลย เราเจอศพ เราไม่ใช้โอกาสนี้ให้เสียเปล่าแน่ ไหนดูซิ ได้อะไรครับ โอ้ คาเลกอสเหรอ เออ น่าสนใจนะ <laughs> น่าสนใจนะ ออกมา มันก็คือแบบหนึ่งใน end game อ่ะ เออ หนึ่งในตัว end game ที่ดีอ่ะ ไอ้ยะ ไม่เลวเลยนะ กับผู้หญิงคนนั้นนะแล้วรวมกับมังกรตัวนั้นนะ ไหนๆเราก็เจอศพ ผมว่าแบบคิดว่าแบบเราจะซัดเลยดีไหม ไม่ได้ซัด เราเรียกว่าเตรียมตัวเอาไว้ก่อนอะ เอา เราเจอศพนี่ แต่การล็อกมีข้อเสียนะ มันเต็ม มันเต็มบอร์ดของบ๊อบ เราเจอศพผมก็เลยสบายใจในจุดนี้
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
แต่ไม่รู้ว่าคาเลกอสจะมาช้าเกินไปหรือเปล่า เราเตรียม set combo ที่จะเล่นชัดเจนแล้วแหละผมว่านะ การฝากแบงก์อันนี้ น่าจะช่วยเราได้ มันต้องช่วยเราได้เท่านั้น ไม่มีจะ มันต้องครับ มังกร มังกรองลี่ โอเค ดูสิ สีทองได้เป็นอะไร คาเลกอสอีกตัวไหม ได้เป็นอาร์มาเกดอนแทนครับ ซึ่งเรามีหลายประเภทอยู่ในบอร์ดด้วย เหมาะมากเลยที่จะโยนเขาลงไป มีดีไวชิลมีทอนแค่นี้ก็สวยแล้ว จริงๆ น่าขายกบมากกว่า แต่กบมันใช้กับมาเกดอนได้หน่อย คาเลซัง เจ้านี้เป็นบีสครับ น่ากลัว ผมว่าเราน่าจะตัวแตกแล้วแหละทุกคน ต้องไม่ให้แตก ต้องไม่ให้แตก ผมคิดอยู่ว่าจะโยนลงไปตรงไหน โยนลงไปตรงนี้แหละ อย่าเพิ่งตายอ่ะ ตัวผม <laughs> อย่าเพิ่งตายพอ เออ แล้วเดี๋ยวทิ้งกบทิ้ง Defender Argus ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ที่เหลือก็คือหาแต่ Battle Cry ครับ Battle Cry ดีๆ หามาให้หมด แต่จริงๆมังกรตัวนั้นก็ไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้เหมือนกันนะ ตัวเนี้ย เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วคู่ต่อสู้เป็น Beast ครับ พอเราเจอคู่ต่อสู้ที่เป็น Beast เนี่ย มันจะมีตัว Battle Cry น้อยไง แล้วผมจะต้องเสียเงินสามกับหนึ่ง แล้วเราขายได้คืนหนึ่ง ก็คือเสียสาม เราก็ต้องไป refresh ใช้สี่ แต่ว่าถ้าเราไม่เอาเราฟีดออกอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะ refresh ตัวมาให้ผมได้ตั้งห้าตัว ก็เหมือน refresh ฟรีหนึ่งที ไม่เอาดีกว่า ผมเก็บมันไว้ดีกว่า มันก็เป็นมังกร
อย่าบอกใครนะ ข้าเชียร์เจ้าอยู่
เชียร์มาเถอะ เราต้องฆ่าไฮยีน่าก่อน ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะ แล้วค่อยๆค่อยๆต่อตัวท้อนต่างๆของเขา แล้วก็ต้องฆ่าไฮยีน่าก่อนเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นไฮยีน่ามันก็จะโฮโฮโฮขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วดันไปตีกบในวินาทีสุดท้าย แต่โชคดีนะ ที่กบไม่ได้มา buff ให้กับหนู พอกบไม่ได้มา buff ให้กับหนูเนี่ย ผมโอเคเลย อืม ไปซัดไฮยีน่าด้วย damage แรงๆ เพื่อให้มันตายง่ายขึ้น อย่างนี้มันก็เจ็บหนักอยู่นะ เพราะว่าเหลือคาเลกอสครับ เหลือแค่คาเลกอสดาวก็ดาวก็แรงแล้ว
มีฝีมือทางนี้นะ
Refresh ได้มังกร buff แล้วก็ได้ ผมเช็คดูก่อนว่าเจ้าเนี่ย ได้อะไร เอ๊ะแต่มันจะ buff ไม่คุ้ม หายกบไปเลย ไม่เอาละ
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ผมยังไม่มี option อื่นสำหรับมังกรตัวอื่นไง โอ้ ได้ผู้หญิงอีกคนนึง ผู้หญิงคนนี้น่าเก็บเอาไว้บนมือมาก ก็มีวิธีอยู่นะ มีวิธีอยู่
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เก็บไว้อย่างนี้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เขาแบบรวมทองหรือเปล่าไง เก็บไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ตาเนี้ยมีตัว Battle Cry ค่อนข้างเยอะ ก็หยิบมังกร buff มาดีกว่า แล้วก็ buff ให้กับ ใคร ใครดี buff ให้กับตัวที่บวก Attack เยอะๆ ถ้าเป็นตัวทอนตัวขวา หรือว่ามาเกดอนผมไม่ติดนะ จัดไป แล้วก็ฟีดไว้ ตัวนี้ขึ้นก่อนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ แล้วก็เอาให้เอาให้คาเลมันแรงๆไปเลย
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ทำไมไปบัฟให้คนนั้นล่ะครับ <laughs> ทีมกบ แล้วจะเจอกับทีมมังกรของเรา อ๊บฆ่า ต้องฆ่า เอ้ย ฆ่านั่นก่อนก็ดี แต่ฆ่าไอ้มาคอก่อนจะดีกว่า ทำให้การอบมันจบสิ้นไปเลย อันนี้มันยังอบได้อีก โอ้ย ตีดีมาก เขาอะคือตีให้กับเราอะดีมาก เราโอเคเลย นั่นก็ตีไม่ได้แย่เลย นี่ก็ตีดี โอ้โห มา ที่เหลือก็แค่เป็นลุมกระทืบไปเจ้าไดโนเสาร์อวดดีตัวนี้ครับ เขาก็เจ็บหนักๆหน่อย หนักๆหน่อย แต่ละตัวที่เลือกมานี่คัดสรรดาวมาเป็นอย่างดีครับ รุนแรงหายห่วง
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
เอามา เอามา refresh เผื่อได้มังกร ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มี Battle Cry แต่เจ้านี่ก็ดีนะ เจ้าเนี่ย ตัวทำลาย Divine Shield ชั้นดีเลย แต่ว่า อยากได้อยู่นะ อืม แต่เลือกที่จะ buff ตัวนี้มาบ้างแล้วนะสิ ไม่เอาดีกว่า เราอย่าหลายใจครับ รักเดียวใจเดียวไป
ๆออนไลน์
ขายเล่น ขายเล่น
ข้าจะกวาดให้เรียบ
ขาย หยิบมา เล่น
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ขาย refresh
มีโอกาสก็เจ้า
โอ้ Battle Cry ตั้งเยอะ อย่างนี้โอเคเลย เหมาะที่จะ freeze เอาไว้มากๆ โอเค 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 ค่อยๆพัฒนาบอร์ดมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยากได้ Murloc หา Murloc อ่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกกันไว้ Murloc เนี่ย ตัวความสามารถ Battle Cry มันเยอะมากๆ และตัวผมมันต้อง spam Battle Cry ไง แล้ว Murloc Battle Cry เยอะขนาดนั้นนะ เป็นไปได้มากๆเลยที่เราจะค้นพบหา Murloc ที่มีความสามารถ Battle Cry มันจะหาง่ายมาก แล้วอีกอย่าง condition ว่าต้องมี Murloc หนึ่งตัวในบอร์ดเราก็มีอยู่แล้วจากเจ้ามาเกดอน
ต่อไปนะเพื่อน
ทำไมมันชอบไป buff ดาบให้กับตัวที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆ เขาได้แบรนด์ โอเค ตัวนี้ก็ร้ายกาจนะ ถ้าบีทตายมันบวกหนึ่งหนึ่งให้กับบีท ไม่ใช่บีทตาย ถ้ามีการฆ่า มีการตายสักตัว ถ้าเป็นไปได้ฆ่ามันก่อนก็ดี มันจะโตแบบไม่จำเป็นไง ฆ่าแบรนด์เขาก่อน ตัดดาว ตัดดาว ผมใช้คำว่าตัดดาว ขัดขาครับ เดี๋ยวค่อยไปลุมไอ้เจ้าไฮยีน่าสุดท้าย เป็นไปตามแผน โอ้โห ไม่ตายซะด้วย คาเลซัง จงตายซะเถอะ นี่แน่ ทีมเราเริ่มบทขยี้แล้ว เจ้านี่เล่นอะไร โจรสลัด อุ้ย โจรสลัดก็น่ากลัว อืม
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
Refresh ได้มาเป็นทีมนี้ไม่เอา refresh อีกทีนึง ฮึบ มาคอไม่ดี โยนไปกัน
ดื่มอะไรไหม
สามเงินพอดีเลย โอ้ไม่ได้เนาะ เสียดายจัง จะสังเกตว่าผมแอบเก็บมาคอเอาไว้ก่อน มังกร buff เหรอ ใจจริงมังกร buff ผมไม่ได้ติดอะไรนะ ที่มาคอผมเก็บเอาไว้อะเพราะว่าถ้าผมได้เจ้าตัวให้ดีไวชิลกับมังกรเนี่ย ผมจะสามารถใช้กับมันได้ ผมเลยเก็บเอาไว้ เจ้านี้เล่นอะไรทีมบีสเนี่ยมันเล่นแต่บีสกัน คิดอย่างอื่นไม่เป็นแล้วเหรอ ดูคนที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองครับ เขาเล่นโจรสลัดกับมังกรกัน บีสเขาไม่เล่นกันแล้วล้อเล่นนะยังเล่นกันอยู่ <laughs> และเล่นกันเยอะมากด้วย มังกรตัวนั้นผมไม่เอาแล้วกัน มังกร buff เนี่ย แต่จริงๆมันก็ดีนะ มันเหมือน buff หลายเด้งดี มันไม่ใช่แค่ Battle Cry เฉยมัน buff ให้กับตัวหนึ่งด้วย ซึ่งได้ใช้ความสามารถในการ buff เอช พี แต่ผมค่อนข้างเชื่อมั่น ผมไม่ล็อก ผมไม่ล็อก ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าตาหน้าเนี่ย ตัวนี้มันจะขึ้นมือผม เดี๋ยวผมจะสามารถรวมทองได้ ผมมั่นใจแปลกๆไงไม่รู้ เหมือนมันมองผมแบบกอดอกมองว่าแบบ เฮ้ย เราเป็นนักลอบคนลูกมังกรนะ เราจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อ ผมเชื่อ มันเป็นความเชื่อ อืม อ้าว เสียดายแย่เลยนะ มันไปอบให้กับแม่หมีอ่ะ <laughs> พอมันไปอบให้กับแม่หมีเนี่ย แล้วคุณจะเอา skill buff อบไปจากให้ใครครับ ไปให้ใคร ให้ใครในบอร์ดไม่มี แม่หมีอยู่หลังสุดด้วย ถ้าดวงผมดีอ่ะ แม่หมีจะตายสุดท้ายเลยครับ เออ แล้วก็ตามนั้นจริงๆ แม่หมีตายสุดท้าย การ buff คุณก็ไม่ได้ใช้ครับ แต่โชคดีจริงๆเลย ไม่งั้นมันอบได้รัวๆเลย นี่ไงแม่หมี เอานายจัดการสัตว์อีกคนนึงทิ้งไป เรามาสู้กันเอง โจรสลัด นี่ไง บอกแล้ว บีสมันโหล ไม่มีใครเขาใช้ทีมโหลๆกันแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้า
เอ่อ ขอแก้เหมือนเดิมนะ ยังใช้กันอยู่ครับ แต่ว่า มันยังมีกันอยู่แหละ เออ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ไหนเซนบอกว่าจะอัพดาวได้ไง ใครบอกไว้ก็ไม่รู้ ผมเองแหละ <laughs> ผมเองแหละ นั่นแหละ เมอร์ล็อกหาเมอร์ล็อกนั่นคือตัวที่เยี่ยมมาก
ข้าจะกวาดให้เรียบ
อย่างที่บอกมันเป็นไปได้สูงมากที่จะเจอเมอร์ล็อกที่เป็น Battle Cry เห็นไหม ไม่ใช้แล้ว จริง Battle Cry เต็มบอร์ดเลยเนี่ย
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
โอเค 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 บอร์ดคงไว้อย่างนี้แหละ ไม่เปลี่ยนตัวด้วย มีแค่คาเลกอสคู่กับผู้หญิงคนนี้นี่ เอช พี กับ stat มันจะสูงขึ้น โดย เอช พี จะนำ มันทำให้อึดครับ และยิ่งคาเลกอสที่แบบได้ Divine Shield มาแบบนี้โอ้โห ผมแบบชอบมากเลยแต่จริงๆเกมนี้ไม่มี Divine Shield ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันหาค่อนข้างง่ายครับ มันหาตัวที่มี Divine Shield มาเติมบอร์ดอันนี้ง่าย แต่ก็ได้มาแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินสามอ่าไปซื้อ Battle Cry เพื่อ buff ให้กับทุกคนดีกว่า ทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวมันนะ อ๋อ โจรสลัดสกปรก อืม สกปรกจริงอะล่ะ <coughs> สกปรกมากเลยแหละ จริงๆอ่ะ เอ้ย ฆ่าเคลก็ดี เอ้ย ฆ่าไอ้นั่นก็ดีไป ดีมากเลยนะ ทีเนี้ยก็ฆ่าไอ้เจ้านี่ครับ <laughs> ไม่เป็นไร มันจะฆ่าเจ้านี่ยังยากเลย ยากมาก แล้วเป็นไงรู้ไหมถ้ามันตายครับ มันเกิดใหม่ครับ มันก็คือไม่ตายนั่นแหละ หกดาวยังอยู่ หนอระวังแผนมาแล้ว ตายเลยไหมเนี่ย one shot เลยไหม สามสิบเอ็ดเหรอครับ สามสิบสี่ครับ one shot ไปเลย แหม เป็นไงล่ะ เดือที่จะใช้มาคอดีนะ ถ้าเขาเล่นตัว pirate ธรรมดา มันก็คงจะน่ากลัวกว่านี้ไปละ yes ในอันดับหนึ่งครับ ยอดเยี่ยมเลย ผมบอกแล้วว่า คาเลกอสเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวแบบ end game จริงๆอ่ะ ก็คือว่าถ้าเรามีเขาอย่างเงี้ย เห็น option มาก่อนถึงแม้ว่าเราจะมีเมอร์ล็อกในช่วงนั้นนะเมอร์ล็อกมันก็ประมาณหนึ่งแล้ว แต่คาเลกอสเก่งกว่า ถ้าเราสามารถที่จะ เล่น Battle Cry ได้รัวๆ มีมังกรเต็มบอร์ด แล้วก็มีตัวผู้หญิงช่วย buff เอช พี มันดีขึ้นเยอะเลย แล้วมันก็จบมาเป็นแบบนี้ยังไงล่ะครับ เอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมอาซ่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม